สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูควายนะคะ ควายกำลังเดินกลับบ้าน เดินกลับกลับคอกนะคะ มีจักโตก่อนมีจักโตก่อนเบ้าไม่เบิ้ง สิบเอ็ดตัวใช่ไหมคะ เนี่ย อุ้ยสะออนแห้งด้วยค่ะพี่น้อง ปกติปัจจุบันไม่ค่อยมีควายให้เห็นแล้วเนาะ เพราะว่าการทำนาก็จะใช้ควายเหล็กรถอีแตนแม่นบอกคะ ควายกับราคาแพงมีแต่ตัวอิ่มๆเขากินหญ้าอิ่มมากเลยนี่ อันนี้ควายไทยเนาะนี่เนาะ ควายไทย ควายไทยควายบ้านเฮาเนาะจักปีละแต่ละโตนี่
โอ้ยแม่ ตัวนั้นหลาย
ตัวนี้บ่
ตัวนั้นหลายปีอยู่
นี่บ่
แม่ทับพกมัน
อันนี้แม่โปเพิ่นเนาะนี่เนาะ อีแม่เพิ่นเด้อนี่อีแม่เพิ่นเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิไปถ่ายทางหน้า ถ่ายทางหน้า จะให้ดูข้างหน้าเขาตื่นกล้องบ่เนาะนี่เนาะอย่าตื่นกล้องนะคะ ให้ดูควายควายเขาตื่นกล้องนะคะนี่พี่น้องให้เบิ่งควายเนาะสำหรับคนที่ไม่ คนอยู่ภาคอื่นอาจจะไม่เห็นควายจริงๆเท่าไหร่นะคะเพราะปัจจุบันควายก็เริ่มหายากแล้วเนาะ บ้าฟโลคือควายไทยควายบ้านเฮานะคะพี่น้อง ก็เลยแบ่งปันมาให้เบิ่งนะคะ <laughs> ขับรถจะไปดูน้ำท่วมเห็นควายฉันก็เลยถ่ายควายเลย ควายคอกนี้มีสิบเอ็ดตัวเนาะเนี่ย โอ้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  แล้วนี้จากควาย กลัวควายจะชนนะคะ <laughs> ปัจจุบันการทำนาก็ไม่ได้ใช้ควายไถนาแล้วเมื่อก่อนนะคะ ใช้แต่ควายเหล็กเนาะพอดีมาเห็นฝูงควายธรรมชาติแล้วก็เลยถ่ายเลยนะคะพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งควายนะคะพี่น้อง สวัสดี เห็นควายกำลังเดินควายเขาตื่นกล้องนะคะ ฮะ บอ <laughs> ที่มันไหวเพราะว่าหนีควายนะควายย่านควายมันหยอกนะคะพี่น้อง พาดูควายกลับบ้านนะคะเนี่ย เอาบรรยากาศควายมาให้ดูนะคะพี่น้อง ค่ะสวัสดีค่ะ